เป็นไงบุ๊กวันนี้ใกล้จะวันสุดท้ายที่มาฝึกซ้อมแล้วนะ
ครับผมก็ครับก็พรุ่งนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับที่เราจะได้ซ้อมที่นี่ครับ
วันนี้เป็นไงซ้อมหนักไหม
ก็ถือว่าหนักนะครับเพราะว่ามีเล่นก่อนซ้อมลงสนามก็มีเล่นฟิตเนสก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยลงสนามเล่นพวก small size อะไรครับ
อยู่นี่ซ้อมหนักทุกวันเลยปะ ไม่มีวันไหนเบาบ้างไหม
ผม มันไม่ใช่หนักทุกวันนะพี่มันแบบว่าวันหนึงหนักอีกวันมาก็เบาอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
ครับ
สลับไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอมาอยู่นี่รู้สึกอยากมาอยู่ยาวไหมแบบมาดูเจลีกแล้วก็มาซ้อมเป็นไง
<laughs> ก็ส่วนตัวผมก็อยากเล่นเล่นอยู่แล้วใช่ครับแบบว่าหาประสบการณ์
สักครั้ง
ต่างประเทศอะไรเงี้ยพี่
ดูจากฝีเท้าที่เราลงไปเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราจะต้องปรับจุดไหนบ้าง
ผมว่า อย่างแรกเลยพละกำลังแน่นอนครับ
พละกำลังเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าที่นี่เขาแบบ วิ่งวิ่งทั้งเกมเลยพี่แบบว่าไม่แทบไม่มีผ่อนเลยครับที่นี่ใช่ใช่ครับ แล้วก็
คือวิ่งเป็นไงต่อ
ใช่แล้วก็อย่างที่สองผมว่า ความเข้าใจในเกมในการเล่นเลยพี่สำคัญมากครับที่นี่
อันนี้สำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
ใจหายไหมใกล้กลับแล้ว พออยู่นานๆมันก็10
<laughs>
กว่าวันมันก็นี่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ผมว่าผมพี่เตอร์พี่เทก็เริ่มปรับได้แล้วพี่ปรับตัวได้ครับผม
โอเคขอบใจมากให้บุ๊กไปพักหน่อยช่วงนี้ซ้อมหนัก
ครับ
โอเค
ครับผม
อ่ะ
ครับผมครับ
ไปพักผ่อน